กลับมาช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เรื่องของสถานการณ์โควิดค่ะ วันนี้เนี่ยคุณอนุทินแล้วก็คุณพิพัฒน์รัฐมนตรีท่องเที่ยวควงแขนกันไปเชียงรายคะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งเดี๋ยวนิดหนึ่ง คือวันนี้เขาจะไปเชียงรายไปไปแม่สายใช่ไหม
ใช่ ใช่
แต่มีประเด็นหนึ่งว่าตอนนี้มันมีติดเชื้อใหม่ด่านใหม่ที่บ้านปางห้าตรงข้ามกับบ้านป่ากุ๊กเมืองพงที่วัดของครูบาบุญชุ่มอยู่
อืม
ตอนนี้พวกลูกศิษย์ครูบาบุญชุ่มติดเชื้อมันเจ็ดสิบคนแถวนั้นนะเพราะนั้นอยู่นั้นอยู่ฝั่งนู้นข้ามมาไม่ได้และเด็กที่ติดเชื้อที่ว่าผู้ว่าแถลงเมื่อวานเนี่ยนี่ก็มาจากสายของบ้านปางห้าอยู่ตรงข้ามป่ากุ๊กเมืองพงนี่ก็อีกแหล่งหนึ่งจุดหนึ่ง
ค่ะ อันนี้คือทางฝั่ง ฝั่งไหนอะ
ปางห้าอยู่ฝั่งไทยป่ากุ๊กเมืองพงอยู่ฝั่งพม่า
ฝั่งนู้น
ที่
อ๋อ
คือมันชายแดนเนี่ยมันมีเขตติดต่อกันเป็นช่วงๆเยอะมาก
วัดครูบาบุญชุ่มฝั่งโน้น มันมีดินบางทีดินงอกริมตลิ่งที่งอกริมตลิ่งไอ้ที่สายน้ำมันเปลี่ยนไปไงกระแสน้ำมันเปลี่ยนไปไง
อ่า
ค่ะค่ะ
ไอ้ที่เคยทำนาอยู่เกาะริมตลิ่งปุ๊บเนี่ยสายน้ำมันเปลี่ยนไปก็กลายเป็นของไทยเคยเป็นเป็นของพม่าไปชาวบ้านก็เลยเป็นที่ที่ดังเดิมไป
อืม
ที่งอกริมตลิ่งอ่ะ
อืม อืม
นี่
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้คือนอกจากทางฝั่ง ฝั่งพม่าแล้วเนี่ยนะคะ ฝั่งลาว เห็นทางกองทัพภาคที่สามเองเนี่ย เขาก็ต้องไปดูว่าตรงเขตเศรษฐกิจพิเศษดอกงิ้วคำ สปป.ลาว ตรงข้ามกับอำเภอเชียงแสน
เชียงแสน
มีข่าวว่าพบผู้ติดเชื้อชาวจีนหนีจากเมียนมาผ่านลาว
อันเนี้ย
แล้วก็ไปถูกจับที่จีนตอนใต้สองคน แล้วก็มีคนไทยอีกประมาณ ห้าร้อย คนที่ทำงานอยู่ใน Kings Roman
คิงโรมันเนี่ยบอลบอลใหญ่คาสิโนใหญ่เลย
ใหญ่มากบอลใหญ่
อืมอืม
เฮียบุ้งไปฟันมาหลายหมื่นเลยนะมองบอลนี้ละเออใช่
เนาะแล้วก็แขวง เอ่อ ขณะนี้แขวงบ่อแก้วเขาไม่ให้มีการแล่นเรือบริเวณเมืองต้นผึ้งและเขตเศรษฐกิจแล้ว ก็เลยคาดว่าอาจจะมีคนไทยหลบหนีเข้าไทยในขณะนี้ได้ กองกำลังผาเมือง
ต้องข้ามโขงมาเพราะต้องว่ายน้ำข้ามมาเพราะน้ำมันลึกอยู่แต่
อ่าอัน
อ๋อ เพราะตรงนั้นมันเป็น
มันที่มันกว้าง
อันไม่ของกว้าง
โขงมันก็
ไม่โขงคนกว้าง
แต่ก็จะข้ามมากลางคืนมีเรือรับส่ง
อื ม ๆ ๆ ๆๆค่ะ
ถ้าคุณจะข้ามมาข้ามมาสามเหลี่ยมทองคำก่อน
อ่า
ค่ะ
แล้วข้ามมาก็สามเหลี่ยมทองคำข้ามมาข้ามแม่น้ำลวกมาแล้วมาข้ามฝั่งไทยอีกทีหนึ่ง
ค่ะ เออ ก็เลยทำให้ต้องเฝ้าระวังทางฝั่งนี้ด้วย ส่วนทางฝั่ง เอ่อ ติดกับพม่าเนี่ยค่ะ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมที่จะใช้โดรนของกองทัพอากาศมาตรวจตา แล้วก็ติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี เพื่อที่จะเพิ่มในการที่จะตรวจสอบด้วยวางเครื่องมือกีดขวางด้วยนะคะ
อืม
เพื่อที่สกัดคนเข้าประเทศผิดกฎหมาย
เขาบอกเขมรก็หนักนะครับตอนนี้แต่ปิดข่าวเขาบอกเป็นหลักหมื่นแล้วคุณเลี่ยงเร็วมาก
นะ เหรอ
พม่าตัวเลขแสนแล้วตอนนี้ติดเชื้อ
อ่า
อืมตอนนี้ผู้
แสนหนึ่ง
เอา
ประกอบการ
รอบด้านเลยนะครับว่ากันไป
ใช่ผู้ประกอบการที่ลาวเขา เอ่อ ที่เชียงรายก็เลยแบบเล็งว่าจะฟ้อง จะฟ้องเอาผิดกับคนที่ลักลอบเข้ามา แล้วทำให้เขาแบบได้รับผลกระทบ คือมันกำลังเป็นช่วง ไฮซีซั่น ใช่ไหม
อืมใช่
หอพักก็ปิด แมนชั่นก็อาจจะได้รับผลกระทบ
ใช่
เจ๊งหมดตอนนี้ธุรกิจก็
โรงแรมก็ไม่มีจอง อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณอนุทินจะ
อ่า
ไปเถอะไปเถอะไปเที่ยวไม่เป็นไรไม่มีเชื้อไม่ให้ระบาดที่นั่นไปเถอะ
ควงคุณพิพัฒน์ไปเชียงราย <chuckles> เออ เพื่อที่จะเรียกความมั่นใจ
โรงแรมก็ถูกไปเลย
ค่ะ ค่ะ เอาวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงครึ่งค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ